สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา Channel ครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสกินแวนให้ดูนะ ชื่อสกินว่า
Fortune bringer.
Fortune Bringer
Fortune bringer.
ชื่อไทยว่า
ผู้โชคดี
ใช่ ผู้โชคดีนะ
ผู้โชคด
เอี อ ผู้โชคดีก็ต้องทำกิจกรรมไงถึงจะโชคดีไง ทำกิจกรรมนี้นะ สกินนี้เป็นสกินระดับ limited สีส้มนะน้องๆ ใครๆก็ได้นะ แต่ว่าจะได้ก่อนหรือได้หลัง มันอยู่ที่การทำกิจกรรมของเรานะน้องๆ นี่ไง เราต้องทำกิจกรรมรับสกินใหม่ตรงนี้นะ เห็นไหม เรากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ ภารกิจต่อสู้ก็คือเราเล่น ห้าต่อห้า หรือจัดอันดับมาฮะ วันละหนึ่งครั้ง หรือว่าเราสังหาร เนี่ย สังหารหรือช่วยเหลือเนี่ย สิบ สิบ เนี่ย สิบครั้งเนี่ย เราก็จะได้ ได้นี่มา เขาเรียกว่าแต้มนะ เขาเรียกว่าอะไร ลมปราณนะ ลมปราณนี่ ถ้าเราล็อกอินเฉยๆ เราก็จะได้ลมปราณ ยี่สิบ เห็นไหม เออ วันละ ยี่สิบ นี่รับมาแล้วนะ เราก็กด เห็นไหม ตอนนี้ เราก็กดเปิดมาเรื่อยๆ เห็นป่ะ คือถ้าเราเปิดไปถึงนี่อันสุดท้ายนี่ ตอนนี้อยู่ที่ อ่า อันที่สี่นะ ถ้าเราเปิดมาถึงอันสุดท้ายนี่ เราก็จะได้สกิน สกินนี้ไปเลย
Fortune bringer.
อ่า ก็อย่าลืมมาทำกันนะ เดี๋ยววันนี้พี่มีสกินมาให้ดูเนาะ
ผู้โชคด
อ่า
ี
มาให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เผื่อน้องๆแบบจะได้กระตือรือร้นทำกิจกรรมนี้เนาะ ไป เดี๋ยวพี่พาไปดูกันว่าสกินนี้เป็นเยี่ยงไรนะครับ ไป อ่ะ เอาใหม่ ให้ดูอีก ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี นี้ยังไม่เคยทำกิจกรรมเลยเนี่ย เราก็มารับตรงล็อกอิน เราก็จะได้ลมปราณยี่สิบนะ มา ยี่สิบ ลมปราณ แล้วการเปิดช่องแรกเนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่เท่าไหร่วะ เปิดใช้ สามสิบ เปิดไม่ได้ไง <laughs> เราก็ต้องทำกิจกรรมไปเรื่อยๆเนี้ยเนี่ย เราก็มีการได้กรอบโปรไฟล์ สองพันยี่สิบ ด้วยเนาะ ก็อย่างที่ว่านี่คือคนที่ยังไม่ทำ แต่คนที่ทำแล้วก็คืออันเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูตอนแรกนั่นคือ ไอ ดี พี่ ไอ ดี หลัก ก็คือถึงอันที่สี่อะเนาะ อันนี้ยังอยู่อันแรกอยู่เลย เนี่ยเราก็แค่ไปเล่นกิจกรรมเนี่ยให้ได้เนี่ยเราก็ได้อีกยี่สิบแต้มแล้วนะ เล่น ห้าต่อห้า หรือจัดอันดับ แล้วเราก็ไปสังหารศัตรูเนี่ยอีกสิบครั้งหรือช่วยเหลือ เราก็จะได้สามสิบเลยนะต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวันน่ะ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ปึ๊บพอเปิดแล้วเราก็จะได้กรอบตรงนี้ มันเขียนอยู่ว่าเราจะได้กรอบโปรไฟล์ สองพันยี่สิบสอง เนาะ ไปไม่ให้เสียเวลาครับผม ไปดูสกินนี้กันเลยครับผม คือพี่มาเข้า ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวมันก็แจกไง พี่ก็เลยมีโอกาสมาเปิดให้น้องๆดูเนาะ ว่ามาให้ดูก่อน อาจจะก่อนคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูกัน นี่ สกินหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทดลองให้น้องๆดูก่อนนะ พี่ยังไม่ได้นะครับ เป็นทดลองเจ็ดวันเนาะ ใครที่ไม่ได้เล่น ไอ ดี นานๆก็เข้ามาเข้ามารับของก็ได้ มันจะมีของแจกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ เนี่ย อย่างเช่นแบบ เนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราล็อกอินครบเจ็ดวันเนี่ย เราก็จะได้ The Flash ฟรีเลยนะนี่ เห็นไหม The Flash The Flash โอเค นี่มีของมากมายนี่ สกินฟรีนี่มารับตรงนี้ แล้วเราก็จะได้แลกของเห็นไหม แลกเป็นสกิน legend เลยนะ ถ้าเราเก็บครบสี่อันเนี่ย เขาเรียกว่า อันเนี้ยไอตาใบโพเนี่ยเหรียญผู้โชคดีเนี่ยครบสี่อันเราก็จะมาแลกเป็น skin ของระดับ legend ได้นะน้องไปเดี๋ยวไปดูสกินแวนกันเลย โอเคครับน้องๆมาดูสกินแวนกัน ชื่อสกินว่า
Fortune Bringer
เออ Fortune Bringer หรือว่า
ผู้โชคด
อ่า เป็นผู้โชคดีแน่ถ้าน้องๆทำกิจกรรมครบ
ี
มาให้ดูก่อนนี่ สวยนะ เป็น limited สีส้มเลยน้องๆโห การปาดาวกระจายแบบปกติ เป็นการปาแบบไปแบบอืมเป็นไง สวย แล้วไอ้ The Flash นี่ก็คือแบบ ถ้าน้องๆ ล็อกอินครบเจ็ดวันเมื่อกี้นี้ คนที่ไม่ได้เข้าเกมประมาณ น่าจะไม่ได้เข้ามาหลายเป็นเดือนนะนะ น่าจะได้เนี่ยการปาปกติเป็นการปาดาวกระจายสีส้มๆออกไป พอติดเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า passive มันก็จะเป็นแบบมีแบบสายลมออกไปเนาะฟ้าบนี่คือปาปกตินะอ่ะเป็นสีน้ำเงิน มาดู skill แรก โอ้แล้วตรงหัวมีขึ้นด้วยนะ พอเราติด passive เห็นไหมปาท่าแรกไปฟุบโอ้ก็เป็นดาวกระจายสีส้มนะปาไปแบบฟุบอย่างงี้ จะติด stun ใช่ไหมนี่คล้ายๆกันหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเห็นไหมจะเป็นการตัวหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแฮ่ <laughs> ulti ไป ulti มาดู ulti โอ้โห เป็นการเหมือนยิงอั่งเปาว่ะปุ้มเนี่ยเป็นซองอั่งเปาเห็นไหมผู้โชคดีไงพี่แวนเขาแจกอั่งเปา แต่อั่งเปาแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับผม ถ้าโดนยิงเต็มๆอาจจะร่วงไปนอนกลองได้นะ ปุ้งนะสวยอั่งเปาปั๊มโอ้โหยิงแบบสวยนะปลาหนึ่งสองปลาธรรมดาหนึ่งสองสามเล่นเล่นแวนนี่เล่นง่ายนะเห็นไหม passive จะแบบเป็นการปารัวๆแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ cooldown เร็วขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าของเราถึง late อะเราจะปาแบบรัวๆหนึ่งสองสามยิง ulti ตุ้มฮะเล่นเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ ถ้า warp ไม่มีแน่นอนนี่นะสวยไหม skin นี้ โอเคนะ อย่าลืมไปทำกันนะน้องๆ ถ้าได้มาแล้วก็ เราก็จะได้ skin ที่สวยงามแบบนี้มาใช้นะเออ ประมาณนี้ครับ พี่มาให้น้องๆดูก่อนเนาะเผื่อมีประโยชน์เดี๋ยวน้องๆอาจจะลืมหลงลืมว่าทำยังไงเรากดเข้าไปตรงหน้ากิจกรรมที่พี่เข้าเมื่อกี้นี้นะ เราก็ไปอ่านเนื้อเรื่องมันสักนิดหน่อยนึง หรือว่าถ้าเราไม่อยากอ่านเนื้อเรื่องเราก็กดข้ามไปเนาะครับ ก็ประมาณนี้พี่ต่อไปละ skin นี้
Fortune Bringer
สวยงาม
ผู้โชคด
จีริงๆ ผู้โชคดีครับผม พี่ต่อไปแล้วนะ เจอกับพี่ต่อคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากนะ มีคนแบบอยากจะให้พี่เปิด donate อะไรอ่ะ จะสนับสนุนช่อง พี่ไม่รู้ว่า donate คืออะไรวะเดี๋ยวพี่ลองไปศึกษาก่อนนะ มันคือการบริจาคช่วยช่องเหรอ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่ก็ทำไปเพราะพี่รักเกมนี้นะ นี่พี่เอาไอดีของเพื่อนมารีวิวให้น้องๆดูครับผม โอเค ไปแล้ว เจอกันนะครับ ไปแล้ว bye เจอกันเจอกัน เล่นเกมให้สนุกและมีความสุขไปกับการช่วยตัวเองครับผม อยากได้ skin อยากได้ฮีโร่ต้องลงมือเฮ็ดครับผม ของฟรีใน rov ก็มีตั้งหลายอย่างนะครับน้องๆ ลองดูให้ดีๆนะครับ จะว่าแต่เขาไม่แจกก็ไม่ไม่ได้เนาะเขาก็แจกอยู่แต่เราก็ทำกิจกรรมให้สม่ำเสมอเนาะ bye ไปแล้ว